ผมว่าถ้าใครเคยอ่านหนังสือชื่อดังนะครับ หนังสือที่มีชื่อว่า Chip War โดย Chris Miller เอง ทุกคนจะรู้นะครับว่าเทคโนโลยีเครื่อง EUV นะครับที่ตอนนี้ ASML ค่อนข้างผูกขาดเทคโนโลยีนี้อยู่แทบจะเจ้าเดียวของโลกนะครับ มันไม่ใช่เทคโนโลยีที่เลิศหรูจนใครไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าถ้าย้อนไปดูประวัติมันจริงๆเนี่ยไม่มีใครคิดจะทำเทคโนโลยีนี้นะครับแม้กระทั่ง Intel เองก็ตามนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ทั้งความถึกเงินทุนมหาศาลทรัพยากรมากมายนะครับ มันไม่ใช่เป็นนวัตกรรมที่ใครทำไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันต้องใช้ทรัพยากรมากมายนะครับ ซึ่ง ASML เดิมพันแล้วก็สามารถเอาชนะเทคโนโลยีนี้ได้ แล้วถามว่าประเทศอื่นจะสามารถทำได้หรือไม่นะครับ หากทุ่มเททรัพยากรมากมาย ทั้งเงินทุนทั้งทรัพยากรบุคคลนักวิทยาศาสตร์ เข้ามาโฟกัสในเทคโนโลยีนี้ ตัวอย่างจีนนะครับที่มีข่าวล่าสุดออกมา แม้จะเป็นข่าวลือนะครับ แต่เราเห็นเทรนด์ที่ชัดเจนนะครับว่าจีนกำลังสร้างเครื่อง EUV นี้อยู่ ผมก็ลองไปหาข้อมูลดูนะครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้มันไปถึงไหนแล้ว ทั้งในเว็บไซต์จากประเทศจีนเองหรือว่าเว็บไซต์สื่อจากโลกตะวันตกนะครับ มีบางสื่อก็รายงานนะครับ แต่ว่าสื่อยักษ์ใหญ่เนี่ยก็ยังไม่มีการรายงานเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะ แต่ว่าผมไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆ เป็นคอมเมนต์ที่มาจากพนักงานที่เคยทำงานให้กับ ASML เขาได้พูดว่าประเทศใดหรือบริษัทใดๆในโลก ก็สามารถประสบความสำเร็จในระดับเดียวกันกับที่ ASML ทำได้ หากมีทรัพยากรบุคคลและเงินเพียงพอ ซึ่งเรื่องนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าเรื่องของ EUV เนี่ยมันคือเรื่องของฟิสิกส์นะครับ ฟิสิกส์มันก็คือฟิสิกส์นะครับ มันเป็นกฎตายตัวไม่ต่างอะไรกันนะครับ ทั้งในเนเธอร์แลนด์ที่เป็นเจ้าของ ASML กับในจีนนะครับ ซึ่งหากจีนใช้ความอดทน ใช้ทรัพยากรบุคคล และเงินจำนวนมหาศาล และสิ่งที่สำคัญก็คือตอนนี้เนี่ยจีนเก่งทั้งสามด้านนะครับ ดังนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยผมกล้าฟันธงนะครับว่าจีนก็จะสามารถสร้างเทคโนโลยีนี้ได้ในท้ายที่สุด อยู่ที่ว่าจะสร้างได้เมื่อไหร่แค่นั้นเอง วันนี้จะมาชวนคุยกันในหัวข้อถอดรหัสเทคโนโลยี EUV ของจีนนะครับ บริษัทอย่างหัวเว่ยเนี่ยจะเปลี่ยนอนาคตวงการชิปโลกอย่างไร ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากด.ดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่มาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเทคโนโลยี EUV ของประเทศจีนกันบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวออกมามากมายนะครับแพร่กระจายออกมาว่าเครื่องจักร EUV ที่พัฒนาโดยบริษัท Huawei ยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีของจีนตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงทดสอบนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามันสร้างความตื่นเต้นให้กับวงการเทคโนโลยีไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่านี่อาจจะเป็นก้าวสำคัญของจีนในการแข่งขันด้านเทคโนโลยีการผลิตชิปกับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง ASML ของเนเธอร์แลนด์นะครับ ก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยี EUV หรือ Extreme Ultraviolet มันเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตชิปประมวลผลรุ่นใหม่ๆนะครับที่มีความซับซ้อนค่อนข้างสูง ทำงานด้วยการใช้แสงความยาวคลื่น สิบสามจุดห้า นาโนเมตร ซึ่งมันสั้นมากๆนะครับเพื่อฉายแบบวงจรลงบนแผ่นซิลิคอนนะครับ โดยยิ่งความยาวคลื่นสั้นเนี่ยก็ยิ่งสามารถสร้างวงจรที่เล็กและซับซ้อนได้มากขึ้น ทำให้สามารถบรรจุทรานซิสเตอร์จำนวนมากลงในพื้นที่เล็กๆได้ ซึ่งนี่คือหัวใจสำคัญของการพัฒนาชิปที่มีประสิทธิภาพสูงในปัจจุบันนะครับ บริษัทใหญ่ๆอย่าง ที เอส เอ็ม ซี ก็ใช้เทคโนโลยีนี้นะครับในการผลิตชิป ปัจจุบันเนี่ย ASML เป็นบริษัทเดียวในโลกที่สามารถผลิตเครื่องจักร EUV ในเชิงพาณิชย์ได้ และสหรัฐเองเนี่ยก็ได้ออกมาตรการควบคุมการส่งออกเทคโนโลยีนี้ไปยังจีน เพื่อจำกัดความสามารถในการพัฒนาชิปขั้นสูงของจีน ซึ่งก็ต้องบอกว่าข่าวที่ออกมานะครับ เครื่องจักร EUV ของ Huawei ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Laser Induced Discharge Plasma นะครับ หรือ LDP ซึ่งมันแตกต่างจากเทคโนโลยี Laser Produced Plasma หรือ แอล พี พี ที่ ASML ใช้นะครับ โดยมีการอ้างว่า LDP เนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่า มีขนาดเล็กกว่า เรียบง่ายกว่า และประหยัดพลังงานมากกว่า แต่เรื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นคำคุยโวจากฝั่งจีนก็ได้นะครับ เราก็ต้องมาทำความเข้าใจเทคโนโลยีทั้งสองแบบว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ แหล่งกำเนิดแสง แอล พี พี ของ ASML เนี่ยทำงานโดยใช้เลเซอร์คาร์บอนไดออกไซด์ยิงไปที่หยดดีบุกสองครั้งนะครับ การยิงครั้งแรกเนี่ยจะทำให้หยดดีบุกแบนออกเป็นรูปทรงจานกลม และการยิงครั้งที่สองด้วยพลังงานที่มากกว่าจะสร้างพลาสมาดีบุกที่ปล่อยแสงความยาวคลื่น สิบสามจุดห้า นาโนเมตรออกมา จากนั้นแสงจะผ่านระบบกระจกที่มีความซับซ้อนนะครับ โดยต้องสะท้อนกระจกประมาณ หกถึงสิบ ครั้ง กระจกแต่ละบานเนี่ยสะท้อนแสง EUV ได้น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อแสงตกกระทบ ทำให้ต้องสร้างโฟตอนจำนวนมากเพื่อให้มีแสงเพียงพอไปถึงแผ่นเวเฟอร์ สำหรับเทคโนโลยี LDP นะครับ มันเป็นการพัฒนาต่อยอดมาจากเทคโนโลยี ดี พี พี นะครับ ซึ่งสร้างแสง EUV โดยการปล่อยกระแสไฟฟ้าที่แรงและสั้นมากระหว่างขั้วไฟฟ้าสองขั้วนะครับ ระหว่างขั้วไฟฟ้าเนี่ยมีเชื้อเพลิงที่ระเหยเป็นไอและถูก pre-ionize เพื่อให้เป็นเส้นทางนำไฟฟ้าที่ดีขึ้น การปล่อยประจุไฟฟ้านี้เนี่ยจะสร้างสนามแม่เหล็กที่ทรงพลังมากๆ ซึ่งบีบอนุภาคที่มีไอออนของเชื้อเพลิง สร้างพลาสมาที่มีความหนาแน่นและอุณหภูมิสูงถึง สองแสน องศาเซลเซียส พลาสมานี้เนี่ยจะปล่อยรังสี ยู วี ออกมานะครับ เนื่องจากกระแสไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาเคลื่อนที่ตามแกน C เราจึงเรียกมันว่า C-pinch ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เคยถูกศึกษาในการสร้างพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชันมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มาแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่า LDP เนี่ยพัฒนาต่อยอดจาก ดี พี พี โดยใช้เลเซอร์มาร่วมด้วย การตั้งค่า LDP แรกๆเนี่ยมีจานจ่ายดีบุกแบบหมุนสองจานที่เชื่อมต่อกับตัวเก็บประจุขนาดใหญ่และทำหน้าที่เป็นขั้วไฟฟ้า จานเหล่านี้เนี่ยหมุนผ่านอ่างดีบุกเหลวที่ควบคุมอุณหภูมิอย่างดีนะครับ ทำให้พื้นผิวถูกเคลือบด้วยฟิล์มดีบุก จากนั้นเลเซอร์จะยิงไปที่ฟิล์มดีบุก สร้างกลุ่มไอดีบุกระหว่างขั้วไฟฟ้า และตามด้วยการปล่อยกระแสไฟฟ้าขนาดใหญ่เพื่อสร้าง C-pinch และพลาสมาสำหรับการผลิตแสง EUV ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นศัพท์ทางเทคนิค ก็มีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับสองเทคโนโลยีนี้ ก็ต้องบอกว่าในยุคแรกของการพัฒนา EUV ช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และต้นปี สองพัน เทคโนโลยี ดี พี พี เนี่ยได้รับการศึกษาโดย สอง องค์กรหลัก นั่นก็คือ Extreme Ultraviolet Lithography System Development Association หรือ อี ยู วี เอ ในญี่ปุ่นนะครับ และ สอง ก็คือ Philips Extreme ยู วี ซึ่งเป็นกิจการร่วมระหว่าง Philips และ Fraunhofer Institute for Laser Technology นะครับ ซึ่งหากพิจารณาถึงความแตกต่างหลักๆนะครับระหว่าง สอง องค์กรก็คือ ทางเลือกของเชื้อเพลิง อี ยู วี เอ เนี่ยจะใช้ซีนอนนะครับ ในขณะที่ Philips Extreme ยู วี จะใช้ดีบุก ซึ่งในที่สุดเนี่ยดีบุกได้กลายเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า เนื่องจากผลิตแสง สิบสามจุดห้า นาโนเมตร ได้มากกว่า และแสงเนี่ยถูกดูดซับโดยไอออนของตัวเองได้น้อยกว่า ในปี สองพันห้า นะครับ กลุ่ม ยูชิโอ ของญี่ปุ่นเนี่ยซื้อหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Philips Extreme ยู วี และในปี สองพันแปด ก็ได้ซื้อทั้งบริษัท เปลี่ยนชื่อเป็น Extreme Technology นะครับ โดยแหล่งกำเนิดแสง LDP ที่พวกเขาพัฒนาเนี่ยถูกเปิดตัวในปี สองพันสิบ ชื่อ Thin ดี พี พี Source Collector Module ขั้วไฟฟ้าของมันเนี่ยปล่อยประจุไฟฟ้าสูงถึง สองหมื่น แอมป์ และสามารถทำได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน ครั้งต่อวินาทีเลยทีเดียวนะครับในตอนนั้น น่าสนใจที่ ASML เนี่ยเคยใช้แหล่งกำเนิดแสง LDP ในเครื่อง Alpha Demo ตัวแรกของพวกเขานะครับ และติดตามทั้งเทคโนโลยี LDP และ แอล พี พี อย่างใกล้ชิด แต่ในที่สุดเนี่ยพวกเขาก็เลือกใช้เทคโนโลยี LPP แทน สำหรับฝั่งจีนนะครับก็ยังคงพยายามพัฒนาเทคโนโลยี EUV สำหรับการใช้งานภายในประเทศ โดยศึกษาทุกวิธีที่มันเป็นไปได้นะครับ ทั้งเทคโนโลยี LPP และ LDP ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันมีการตีพิมพ์งานวิจัยจากทีมที่ Harbin Institute of Technology ของจีนนะครับ ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่ามีกลุ่มนักวิจัยขนาดเล็กที่ทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยี ดี พี พี และ LDP ตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันสิบ มาแล้วนะครับ ก่อนที่สงครามการค้ามันจะเกิดขึ้นซะอีก แต่จากการศึกษาบทความเหล่านี้เนี่ยก็ยังไม่พบการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของเทคโนโลยีนี้ในจีนนะครับสำหรับเรื่องของความเป็นไปได้นะครับที่จีนจะพัฒนาเครื่อง EUV ได้สำเร็จ จีนก็ทุ่มทุกอย่างแล้วนะครับ ทั้งทรัพยากรทั้งบุคลากร ซึ่งโหจีนเนี่ยนักวิจัยระดับเทพเยอะมากๆนะครับ ออก paper ในเรื่องนี้เนี่ยเยอะมากๆนะครับ ที่ว่าเขายังทำไม่สำเร็จเพราะว่าเขาออกตัวหลังมากกว่านะครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้มีเทคโนโลยีที่ตามทันโลกตะวันตกแต่อย่างใด แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะประมาทไปหน่อย ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดสงครามการค้าการแบนแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปโฟกัสเทคโนโลยีนั้นนะครับ แต่ถ้าจีนเข้ามาโฟกัสเนี่ยโอ้โห รับประกันนะครับว่ามันอาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่หลายคนคิด เนื่องจากตอนนี้เนี่ยพวกเขาลงทุนอย่างมหาศาล และมีนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งๆมากมายนะครับ และพวกเขายังมีข้อได้เปรียบจากการที่ได้เรียนรู้แล้วนะครับว่าเทคโนโลยีนี้ทำงานได้จริง และรู้แนวคิดว่าต้องทำอย่างไร ซึ่งมันช่วยประหยัดเวลาวิจัยไปได้มาก อย่างไรก็ตามนะครับ มีความเป็นไปได้ว่าเครื่องจักร EUV ของจีน จะไม่สามารถแข่งขันกับเครื่องจักร EUV ของ ASML ได้ในระยะแรก มันอาจจะผลิตเวเฟอร์ได้น้อยกว่ามากนะครับ อาจจะน้อยกว่า หนึ่งร้อย แผ่นต่อชั่วโมง หรือมีความละเอียดที่ด้อยกว่า บางคนเนี่ยอาจจะมองเป็นเพียงของเล่น แต่เครื่องจักรนี้เนี่ยอาจจะมีการออกแบบที่ฉลาดเพื่อชดเชยข้อบกพร่องนะครับ เช่น หากวิธี LDP มันไม่สว่างเพียงพอนะครับ อาจจะมีระบบกระจกพิเศษเพื่อจัดการกับปัญหานี้ นอกจากนี้หนึ่งในจุดแข็งของจีนก็คือความสามารถในการอดทนต่อธุรกิจที่ไม่มีกำไรเป็นเวลาหลายปีนะครับ ในขณะที่ ASML เนี่ยมีอัตรากำไรขั้นต้นประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจจะต้องลดลงเมื่อพวกเขาต้องเผชิญกับการแข่งขันจากจีนในอนาคต และที่สำคัญเครื่องเหล่านี้เนี่ยมันก็ขายไม่ได้เยอะมากนะครับในแต่ละปี บทสรุปก็คือข่าวเกี่ยวกับเครื่องจักร EUV ของบริษัทเทคโนโลยีอย่างหัวเว่ยที่ใช้เทคโนโลยี LDP เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อสงสัยจากนักวิจัยหลายคนที่พูดถึงความเป็นไปได้และประสิทธิภาพที่แท้จริงนะครับ เทคโนโลยี LDP มันไม่ใช่เรื่องใหม่ และเคยได้รับการพัฒนามาแล้วในอดีต แต่ถูกทิ้งไปโดย ASML เนื่องจากข้อจำกัดด้านการสเกลและประสิทธิภาพของมันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เราก็ไม่ควรประเมินความพยายามของจีนต่ำเกินไป เพราะด้วยทรัพยากรและความมุ่งมั่นเนี่ย จีนอาจจะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีนี้ได้สำเร็จในรูปแบบของพวกเขาเอง แม้อาจจะไม่สามารถแข่งขันกับ ASML ได้ในระยะแรก แต่ก็อาจจะนำไปสู่การพัฒนาที่น่าสนใจในอนาคตได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการติดตามการพัฒนาเทคโนโลยี EUV ของจีนเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ และสุดท้ายเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลต่อภูมิทัศน์ในการผลิตชิประดับโลกอย่างมีนัยสำคัญนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของเทคโนโลยี EUV ของประเทศจีนโดยบริษัทหัวเว่ยใน อี พี นี้ ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ